สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่ง landing เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Harley-Davidson Street Bob รถปี สองพันยี่สิบสอง เลยค่ะลูกค้า คันนี้นะคะรถอายุแค่ แปด เดือนเท่านั้นค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Milwaukee Eight หนึ่งร้อยสิบสี่ Cubic นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ซีซีค่ะสำหรับคันนี้เลขไมล์น้อยมากๆค่ะลูกค้า เลขไมล์ของคันนี้นะคะเพียง หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ คลิปเสียงรีวิวจากท่อ Vance and Hines ค่ะลูกค้าสำหรับ Harley-Davidson Street Bob ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะคะ สีของเขาสวยมากๆค่ะลูกค้า เป็นเครื่องหมายเลขหนึ่ง Harley-Davidson ด้วยค่ะ ชื่อสีนะคะ Gauntlet Gray Metallic ค่ะลูกค้า เป็นสีจากอวกาศจากจักรวาลนะคะ มาพร้อมกับดวงดาว เจ็ด ดวงค่ะ เป็นหมายเลขหนึ่งเอกลักษณ์ของ Harley-Davidson ค่ะ บังโคลนหน้าบังโคลนหลังเป็นสีล้วนไม่มีลวดลายนะคะสำหรับลวดลายจะมีที่ถังน้ำมันทั้งสองด้านแบบนี้เลยค่ะ สีสวยมากแล้วก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบสี่ Cubic นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ซีซีค่ะ โดยทั่วไป Street Bob จะได้เครื่อง หนึ่งร้อยเจ็ด นะคะ แต่คันนี้เป็นตัวล่าสุดแล้วค่ะลูกค้าได้เครื่อง หนึ่งร้อยสิบสี่ แม็กตัวใหม่นะคะ แม็กเป็นแม็กตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ทั้งหน้าแล้วก็หลังนะคะลูกค้าสำหรับของแต่งก็ไม่เบาเลยค่ะ ไปดูสเปคกันก่อนดีกว่าค่ะ คันนี้สเปค เอ็ม แอล วาย ตัวประกอบไทยนะคะสำหรับของแต่งก็มาพร้อมกับท่อคู่ Vance and Hines ค่ะ แคชบาร์ตัวรถเป็นของ HD นะคะ แล้วก็เบาะเป็นเบาะ Club Style นะคะ คันนี้ค่ะเป็นตุ๊กตาของ Austy Performance นะคะ แล้วก็เป็น แฮนด์ Fly Racing ค่ะ สูง สิบสอง นิ้วค่ะ สวยงามนะคะ แล้วก็ชุดโม่ง Club Style นะคะลูกค้า แคชบาร์ HD การ์ด Oil cooler HD นะคะ ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้า แอล อี ดี HD นะคะ ก็เป็นไฟหน้าตัวของ Street Bob เลยนะคะ จากโรงงานนะคะ ฝาเดอร์บี้เดิม หนึ่งร้อยสิบสี่ ค่ะ คันนี้รถปี ยี่สิบสอง นะคะ เลข สองสอง นะคะลูกค้า รถปีล่าสุดค่ะ อายุเพียง แปด เดือนเท่านั้นค่ะ แต่ง Clubstyle มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงข้างใต้เบาะก็ wrap สติกเกอร์กันรอยไปแล้วด้วยนะคะ ดังนั้นใช้ได้เลยหมดปัญหาเลยค่ะ ว่าเบาะจะขูดกับสีรถนะคะ หมดปัญหานั้นไปได้เลยค่ะ คันนี้ใหม่มากจริงๆค่ะ น้องคือรถที่เป็นรถป้ายแดงที่แต่งมาให้แล้วนะคะ ลูกค้า คันนี้ไม่ใช่รถ demo นะคะ เป็นรถที่เจ้าของออกศูนย์กิโลจากศูนย์นะคะ แล้วก็มาขี่ไป หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร แล้วก็แต่งมาให้ครบหมดแล้วค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจ Harley-Davidson Street Bob เครื่อง หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะคะ สามารถทัก inbox เพจ Rave Bulls Superbike หรือโทรหาแอดมินได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ